สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันนะครับกับรายการข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจทั่วทั้งประเทศมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับในช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมมีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นข่าวสารด้านเศรษฐกิจการเมืองสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีหรือแม้กระทั่งปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของพี่น้องประชาชนนะครับทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online ของเราก็จะลงพื้นที่ทำข่าวและนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ เนื่องจากปัจจุบันการรักษาทางการแพทย์ได้มีตัวอย่างการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องเพื่อมุ่งเน้นในการรักษาคนไข้กลับไปมีชีวิตได้ปกติโดยเร็วขึ้นทางโรงพยาบาลพญาไท 3 จึงได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องการดูแลคนไข้และไม่เคยหยุดยั้งการพัฒนาเทคโนโลยีการรักษารูปแบบใหม่อยู่เสมอและอีกหนึ่งการรักษาที่สำคัญที่หลายท่านอาจจะมองข้ามไปก็คือการดูแลบาดแผลซึ่งหลายท่านอาจจะเคยคิดว่าการล้างแผลทำแผลอาจเป็นเรื่องพื้นฐานไม่ต้องใช้เทคนิคในการดูแลแต่ความเป็นจริงแล้วการเกิดบาดแผลเพียงเล็กน้อยหากไม่ได้รับการดูแลรักษาที่มีประสิทธิภาพอาจจะเกิดการติดเชื้อลุกลามอาจจะส่งผลให้เกิดปัญหาใหญ่ได้ด้วยเหตุนี้นายแพทย์สุรพลโลกสิริวัฒน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพญาไท 3 จึงได้เล็งเห็นความสำคัญในการยกระดับการรักษาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่พร้อมทั้งสร้างความเชื่อมั่นในการรักษาให้มีการเปิดศูนย์ Advanced Wound Care Center หยุดแผลเรื้อรังแบบไม่ลุกลามด้วยเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ถือเป็นอีกหนึ่งการยกระดับการดูแลบาดแผลด้วยแพทย์เฉพาะทางและมีการใช้เทคโนโลยีและวัสดุการดูแลการปิดแผลที่ทันสมัยมาใช้เทคโนโลยีในการตัดเนื้อตายด้วยพลังน้ำช่วยเสริมสร้างการหายของบาดแผลไม่รบกวนคุณภาพชีวิตเพื่อดูแลคนไข้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในงานประกาศความสำเร็จและพิธีมอบรางวัลสถานีชนะเลิศตามโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ประจำปี 2565 พร้อมกับนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกลอยอิงคไพโรจน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกทิติชัยเทียนทองรองเสนาธิการทหารสูงสุดดร.วิภารัตน์ดีอ่องผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยแห่งชาติและเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนณสถานีตำรวจนครบาลลุมพินีตามวิสัยทัศน์ของรัฐบาลที่กล่าวว่า ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจึงมีนโยบายในการใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้สอดรับกับบริบททางสังคมที่เปลี่ยนแปลงอีกทั้งเพื่อยกระดับการให้บริการตอบสนองความต้องการและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ปฏิรูประบบการทำงานให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในเรื่องดังกล่าวที่คำนึงถึงพันธกิจหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในด้านการรักษากฎหมายการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนด้วยการขับเคลื่อนโครงการ Smart Safety Zone 4.0 มุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างภาคประชาชนภาคประชาสังคมและระบบราชการส่วนท้องถิ่นเพื่อยกระดับการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่สาธารณะและสร้างความปลอดภัยให้แก่พี่น้องประชาชน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่พิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีได้จัดตลาดเศรษฐกิจพอเพียงสานต่องานแม่ระหว่างวันที่ 6 ถึงวันที่ 7 สิงหาคม 2565 ด้านนางสาวจุฑามาศทองชมพูนุชผู้อำนวยการสำนักสารสนเทศและการสื่อสารให้รายละเอียดกับผู้สื่อข่าวว่าการจัดงานตลาดเศรษฐกิจพอเพียงสานต่องานแม่เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงภายในงานได้มีการจัดแสดงองค์ความรู้ด้านการเกษตรการอบรมวิชาของแผ่นดินจากเกษตรกรผู้ปฏิบัติจริงรวมถึงการจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 90 พรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2565 พร้อมเปิดอบรมวิชาของแผ่นดินและการอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างอาชีพสร้างรายได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายและมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายร่วมชมช็อปสินค้าผลผลิตทางการเกษตรปลอดภัยที่คัดสรรมาให้เลือกซื้อผักพื้นบ้านผลไม้ตามฤดูกาลอาหารพื้นบ้านสินค้าท้องถิ่นมากด้วยคุณภาพจากพี่น้องเครือข่ายพิพิธภัณฑ์การเกษตรทั่วประเทศในราคามิตรภาพห่วงแม่เที่ยวแชะกับภาพมุมโปรดคู่ใจและโซนแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดที่วิสตอมฟาร์มและแวะจิบกาแฟเพิ่มความสดชื่นท่ามกลางธรรมชาติบนสะพานไม้ไผ่กลางแปลงนาที่ปรับโฉมใหม่ใช้ลายกว่าที่เคยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 529 2212-13 หรือ 087 359 7171
สำหรับผู้ชมที่จะสนใจอะค่ะ สามารถติดต่อได้ช่องทางใดได้บ้างคะ
ได้เลยค่ะ ก็สำหรับช่องทางการติดต่อของพิพิธภัณฑ์การเกษตรนะคะ เรามีหลากหลายช่องทางเลย ช่องทางง่ายสุดเลยนะคะ ก็โทรมาได้ที่ 02 529 2212ถึง13 นะคะ หรือจะเป็นที่ 087 นะคะ 359 7171 นะคะ หรือว่าคนไหนที่จะสอบถามทางแอดมินก็ได้นะคะ พิมพ์คำว่าพิพิธภัณฑ์การเกษตรนะคะสอบถามข้อมูลรายละเอียดได้ที่ Facebook นะคะ หรือว่าเป็น YouTube พิพิธภัณฑ์หรือว่าตัวไลน์นะคะของพิพิธภัณฑ์ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตร พิมพ์คำว่าพิพิธภัณฑ์การเกษตรก็จะสามารถขึ้นข้อความแล้วสามารถแชทสอบถามกับแอดมินได้เลยค่ะ
ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online หยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทาง 4 ช่องทางหลักด้วยกันนะครับช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่ 4 ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวลงพื้นที่ทำข่าวเพื่อนำเสนอข่าวสารที่มีคุณภาพให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ